ครับให้ดูโดยรอบครับผมสวัสดีครับ วันนี้มานำเสนอ Ducati 821 Hypermotard ครับ เมื่อกี้เป็น ถ่ายให้ดูโดยรวมครับ ให้ดูสภาพโดยรอบครับวันนี้เปิดคลิปมาแบบรวดเร็วครับแสงใกล้จะหมดแล้ว ให้ดูสภาพโดยรอบครับ สภาพพร้อมใช้งานครับยางหน้าหลังเต็มๆครับ เป็น Pirelli ของแต่งก็มีคร่าวๆครับก็ ฮับสเตอร์โซ่สเตอร์ครับ ท้ายสั้นไฟเลี้ยวหลัง ชิวหน้า ปลอกแฮนด์การ์ดแฮนด์จากโรงงานก้านเบรกก้านคลัตช์ แล้วก็การ์ดหม้อน้ำ MOTO play มานี้ท่อ Akapovic สลิปออน เสียงแน่นๆ กันล้มกลาง กันล้มหน้า กันรอยถัง เลขไมล์ก็วิ่งมา 19,000 กว่าโลครับ โหมดใช้งานได้ปกติทุกโหมดครับ ใช้ได้ปกติทุกโหมดนะครับ ตำหนิคร่าวๆก็จะมี ล้มแปะมานิดหนึ่งครับมีรอยตรงนี้ นิดนึง แล้วก็มีรอยตรงกันล้ม นิดนึงครับ มานี้ ที่จับป้ายทะเบียนครับท้ายสั้นสวยๆอันนี้ก็มีกันล้ม โอเคนะครับวันนี้ไม่ได้รีวิวขับให้นะครับพอดีฟ้าจะมืดแล้ว ระบบใช้งานปกติทุกโหมดนะครับ ไฟเลี้ยวปกติ แต่ ปกติครับ กุญแจมีให้2ดอกครับ เอกสารเล่มเขียวชุดโอนครบ รถพร้อมใช้งานครับ โอเคครับ ใครสนใจติดต่อเข้ามาได้ครับ เบอร์โทร 0942264675 Facebook James Wolf Rider โอเคครับ ขอบคุณมากนะครับ